ละครเกมเรื่อง เพื่อนสุดน่ารัก นี่เธอ เมียเหรอส้มโอไปกันเถอะได้เลย เราหาไปเล่นอะไรกันดี ไปได้เลยส้มโอ โอเค เราห้ามฟ้องตำรวจเด็ดขาดปะส้มโอไปกันเถอะ ได้เลย เธอชื่อไหนบอกเธอชื่อว่าอันอัน เราชื่อว่าส้มเราชื่อส้มโอ คนนี้อ่ะไหนบอกคนนี้ชื่อต้นอ้อ เราชื่อว่า ยูนา ไหนบอกว่าชื่อมิ้น เราชื่อแก้วฟ้า ไหนบอกว่าชื่อแต้วไง เราชื่อว่า จูนอ่ะ ทุกคนเปลี่ยนชื่อกันแล้วเนี่ย ชื่อเป็นโอ้โห ชื่อสลับกันแล้วเนี่ยโอ้โหทำไมต้องมาเปลี่ยนชื่อเนี่ยใครให้เปลี่ยนแล้วใครให้เธอเปลี่ยนฮะ แล้วใครให้เธอเปลี่ยนนะ เราเปลี่ยนเอง ไม่คือเราอายุแค่12เราก็แค่อายุ12เองนะใช่ เราอายุยัง12เองแหละ12 ปีก็ทำไมเราแอบมาเปลี่ยนชื่อ อยากเปลี่ยนมีปัญหาเหรอ ถ้าใครเรียกว่าอันอันมานี่อุ้ยไปบอกเด็กดีกว่า นั่นไงเด็กอยู่นู่นเนี่ย ไปกันเถอะอันอันอุ้ยไปกันเถอะส้มโอ หนู อันอันพี่ขอเงินหน่อยได้ไหม ฮะใครชื่ออันอันเอาละหมัดไหมล่ะคนละหมัดค่ะ คนที่ไม่ใช่ฉันเป็นพ่อแกน่ะ พ่อนะจ๊ะพ่อ พ่อตรงไหนเหรอคะพ่อหนูเป็นบริษัทประธานบริษัทค่ะ พ่อหนูเป็นประธานบริษัทค่ะพ่อเป็นบริษัทค่ะพี่ จะมาเอาเงินเด็กไม่ได้นะคะฉันขอเป็นพ่อแกได้ไหม มีพ่อคนเดียวค่ะไม่รับครอบครัวหรอกค่ะป้า ไม่ไปคุยกับคนแปลกหน้าหรอก แฮะ ว่าใครเป็นคนแปลกอ่ะดักหน้าเด็กก็แล้วกัน หนูพี่ไม่ให้ไปไม่ให้ไป โอ้ยไปก็ไม่ได้เลยป้าอันอันอุ้ยส้มโอไปกันเถอะอีส้มไปกันส้มเราไปกันเถอะ เอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่มีค่ะไปเราไปกันเถอะเราไม่มีเงิน ไม่อยากคุยกับคน ไม่อยากคุยกับคนไม่มีสติหรอกค่ะใช่ไหม ใช่ ไม่อยากคุยกับคนไม่มีสติอี ไม่ต้องไปคุยกับคนไม่มีสติหรอกเนาะป้าไปหาพ่อเรากันเถอะจะไปฟ้องพ่อ ปะเราจะได้ไปฟ้องพ่อ ว่าลุงคนนี้เขาถ่ายเงินเด็กปะ อาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้เรา ก็ส้มอะชอบเชื่อคนอื่นไปทั่วเลยนะส้ม ส้มอย่าไปเชื่อเลยนู่นนู่นนู่น พ่อเธอทำงานที่นู่นนู่นนู่นจะเห็นบริษัทพ่อแล้ว อันนี้ที่ทำเดี๋ยวเราอยากดู อันนี้ที่ทำงานใครอ่ะ เธอมากันเร็วๆโอ้ยขาสั้นเราวิ่งไม่ทันเลยอ่ะใช่ อายุ12แค่กระตัวเท่านี้นั่นแหละวิ่งก็ไม่ทันนะใส่ อ่ะอันนี้คือใครคน อุ๊ยนั่นแม่เราเองแม่ของ จริงเหรอ จริงเหรออิงฟ้าใช่แม่เราเอง แม่เราเอง คุณพ่อหนูมาแล้วพ่อมาแล้ว เธอมากันเร็วๆเนี่ยมาเร็วๆหน่อย เรามาเจอพ่อเราแล้วอ่ะ อิงฟ้าเมื่อไหร่จะมาเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยเราหน่อยสิมันน่ะเดี๋ยวเราใส่ไหนอยู่นะ เดี๋ยวยูนาก็ตามมาอะ คือเชิงดีอะพ่อเธออะไปเถอะพ่อนี่พ่อ อ๋อนี่พ่อเธอพ่อเธอน่ารักมากเลย ใครว่าพ่อ นี่พ่อเราเองพ่อเรา อยากเห็นแม่เธออะ อันนั้นแม่มิ้น แม่เป็นพยาบาลพ่อแม่เราก็ทำงานที่นี่แหละพ่ออีกคนนึงเป็นบอสใหญ่อยู่ข้างบน พ่ออีกคนอยู่ข้างบนนะพ่อเราอยู่ข้างบนโอ้ย พ่อของเราอยู่ข้างบน พ่อเราอุ๊ย อันนั้นน่ะพ่อแม่เราทำงานเป็นเลขาแม่เราอะ เป็นเลขา พ่อล่ะเราเป็นพ่อฉันก็เป็นประธานบริษัทอยู่แล้วป่ะพ่อ พ่ออย่าก้มหน้าได้ไหมคะพ่อปะ นี่พ่อเรานะจำพ่อเราให้ได้นะพ่อเรา นี่เราจับมือพ่อ ไหนแม่ล่ะไม่มีแล้ว แม่ก็น่าจะไปแม่ทำงานเป็นครูพ่อก็เป็นประธานบริษัท เราก็มีแม่เป็นครู เราก็มีแม่ พ่อเราก็คือคนนั้นไงพ่อเราเป็นตำรวจ อ๋อพ่อเป็นตำรวจแม่ล่ะ พ่อเป็นตำรวจแม่เป็นคาเฟ่ ส่วนพ่อเราก็เป็นประธานบริษัทส่วนแม่เราก็เป็นวิศวกรรมนะ เมื่อกี้นี้ก็สอน